สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นที่ร้านนะครับ กาแฟกกอกนะครับ มาดูกันนะครับ FC ทุกทุกๆท่าน โอ้ยนี่ครับโอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นกันตอนนี้ โอ้ยโอ้ยเขามาเลี้ยงอะไรกันเอ่ย
มีข้าวผัด
โอ้ยโอ้ย
น้ำก็มีนะ
โอ้โหพี่สาวสุดสวยของผมไปหายไปไหนมาตั้งนาน
ช่วงนี้ทำงานงานเยอะค่ะ มีลูกชิ้นหมูยอนะคะ
อืม
ตักได้เลย
อ่ะแก้วนี้ อันนี้เอาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
อืมโอเคไป
เยอะ
หลังจากเงียบเหงานะคะ
อืม
ในในที่สุดก็มีกับข้าวมา
เอามานาน
นี่ครับ
เอาไว้โทรศัพท์ตรงนั้นแหละ
กี่เนี่ย
โอ้ยโทรศัพท์ก็ไว้
โอ้โห
มีน้ำด้วยเด้อกินน้ำก็สั่งเอานะคะ
อุ้ยมีน้ำด้วยนะคะ
โอ
ของพี่มิยุกิเด้อเพิ่นเอามาเลี้ยงวันเกิด
้
คุณมิยูกิ
ลูกเพิ่นค่ะ
อ๋อคุณคุณมิยุกินะครับ
ขอบคุณพี่มิยุกิ Channel มาก
เออเอานมเย็นนะขอนมเย็น
คุณมิยูกินั่นเองนะคะค่ะขอบพระคุณนะคะคุณมิ
นะครับ โอ้โห นะครับ
ขอชาเย็น
ยูกินะคะ
มีข้าวกล่องนะครับ
ขอให้ Happy Birthday
มีข้าวกล่องมาให้
นี่ครับ ก็มีบรรยากาศไอ้ตอนนี้นะครับ ก็มีอะไรเอ่ยยำ
โอ้โห
ยำนะครับ โอ้ยำ
หมูยอทอดกับยำหมูยอ
หมูยอนะครับแล้วก็ ยำหมูยอกับหมูยอทอดกันนะครับนี่นะโอ้ส่วนโอ้น่าอร่อยมากเลยนะครับ FC
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณคุณมิยุกิมากนะครับ
ขอบคุณคุณมิยุกิด้วยนะครับ
คุณมิยุกิขอบคุณ
คุณมิยูกินี้ซึ่งใจดีมีน้ำใจนะคะเลี้ยงตลอดนะคะบ่อยๆด้วยนะคะ
ยุกิกาแฟกกอกด้วยนะครับอื้อหือที่นะจัดอาหาร
นี่ก็จัดอาหารมาเลี้ยงนะครับ FC ทุกทุกๆท่าน
เที่ยงให้นะครับยูทูบเบอร์ โอ้ยเยอะมากๆนะครับ
อันนี้จะเป็นข้าวกล่องนะคะ
นะครับ ก็มีข้าวผัดด้วยนะครับหนึ่งกล่องนะครับนี่นะ
อ๋อ
นะครับโอ้ย
ครับ
ไหนเปิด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 ดูค่ะ
นี่หนึ่งกล่องแล้วอันนี้หนึ่งห่อครับ
โอ้เอาหนึ่งห่อเลยบอกคะ
ครับ
อ๋อก็มันไม่มีคนเนาะ
นะฮะ ใช่ไม่มีคนครับไม่มีคนฮะ
อืมไม่มีคน
ต้องเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะ FC
ค่ะถ้าต้องแบบนี้เลยค่ะ
เราต้องเราต้องยกแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่งั้นคงไม่หมดเนาะ
ไม่หมด
โอ้โห
นะฮะ
น่ารับประทานมากเลยนะคะ
อื้อหือข้าวผัด
ข้าวผัด
นี่ครับมีทั้ง
โอ้โหนี่นะคะ
นะครับ
มีทั้งข้าวผัดนะครับมา
อืมสุดยอดเลยนะคะ FC
อือหือ
โอ้นี่ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูตัวอย่างหน่อยขอดูตัวอย่างหน่อย
จ๋า นี่นะคะ FC มาดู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 
โอ้โหนี่นะครับ มีข้าวผัดด้วยนะครับนี่นะครับ
มา FC ทั้งสิบ
น้ำนี่ทำด้วยป่ะ
สิบสี่สิบห้าท่านนะคะ
น้ำทำค่ะ
นี่นะคะเรามีกับข้าวเที่ยงแล้วนะคะ
น้ำน้ำ
มีกับข้าวเที่ยงแล้วนะคะ
ครับผม
นี่ข้าวผัดกล่องใหญ่
ชาเขียวเขาเป็นสองแก้วเลยครับพี่
ท่าทางจะอร่อยมากเลยนะคะ
ไปเราเอาไปทั้งหม้อเลย
ใช่ครับทั้งหม้อเลยฮะอันนี้อะไร
นี่ครับนี่นะครับก็เป็น
เป็นถุงนะฮะ
อภิมันธนาการนะครับ จากคุณมิยุกินะครับ แล้วก็พี่สาวของผมนะครับ นี่นะครับ พี่นิวนะครับ
หายไปนานเลยเนาะแต่จำหน้ากันไม่ได้เลยเนาะ
บ้านนี้รู้สึกว่าคึกคืนคึกคักมากเลยนะทุกท่าน
ฮะ อ้าวอะไรเหรอนาย
เขามีอะไรกัน
อ้าว
เอา
มีข้าวผัด
ก็มีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นี่
มีอย่างที่เห็นเนี่ยครับพี่
วันนี้น่ะ กาแฟกกอกมาเปิดร้าน
เปิดร้าน
ใช่
ตอนนี้
ประเดิมเลยนะครับ
อืม
ประเดิมอะไรเอ่ย
จากคุณมิยุกินะฮะ
จากคุณมิยุกิ
คุณครับมิยุกิบอกว่า
คืออย่างเนาะปะนี้
ข้าวกล่องข้าวผัดนะครับ
ข้าวผัด
หมูยอทอด
ข้าวผัด
อืม
แล้วก็ยำหมูยอเป็น
หมูยอทอด
โอ้
หม้อ
โอ้บริเห็นโดนแล้ว
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ ผมโอ้
โอ้
เปลี่ยนไป
สวยเนาะเออ
ความสวยมันเกิด
หมูยอทอดกับข้าวเอ่อยำหมูยอนะครับ โอ้ยสุดยอดมากเลย
งานเยอะนะไม่ค่อยมีเวลามาเนาะ
นี่ครับนะครับ
อือหือ
ก็ ฝากด้วยนะครับนะกาแฟกกอก
นี่ครับก็เป็น
นี่ยังมันคืออย่างนี่
นะครับกาแฟกกอกผลิตภัณฑ์ของคนรักสุขภาพ
หมูยอทอดครับหมูยอทอด
โอ้โหหมูยอทอดอันนี้
กาแฟกกอก
และนี่ก็ยำหมูยอ
ยำหมูยอ แล้วอันนี้ที่เป็นกล่องๆนี่ได้ยังนี่
ข้าวผัดข้าวผัดครับ
เอาผัดเขาได้ปะ
สนใจผลิตภัณฑ์กาแฟกกอกก็ต
เอ่อตำรวจไม่จับนะครับอันนี้
มีอะไรยายหนิงนี่
ิดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
เอามาได้นะครับ นี่ครับ
นะครับ
ข้าวผัดนะ
แล้วก็นี่นะครับคนเอ่อก็เริ่มมีผู้คนเข้ามาแล้วนะครับ FC
กาแฟกกอก ก็จะมีกาแฟกกอกนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทร
พี่
0 8 3 5 6 9 7 8 9 9
พี่ชัย ไหนว่ากลับระยองไปวันนี้ล่ะ
ID ไลน์ 0 6 4 1 6 3 6 6 6 9 นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ
อะไรครับ
มาเคลียร์กันก่อน มาเคลียร์กันก่อนเจ้าว่าข่อยนี่
เจ้าละเครียดกับข่อยไม่ข่อยเครียดกับเจ้า
อ่า
เจ้าเครียดกับข่อย
นะครับ FC นะครับ FC ท่านใดที่ต้องการ
เอาจังไหนก็ว่ามา
ก่อนสิกลับบ้านเอาคลิปมา
สั่งซื้อกาแฟกกอกนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับนี่นะครับ
เอาก่อนที่ข่อยสิกลับเจ้าก็เอาคลิปไปข่อยเอาข้อมูลไปข่อยก่อน
นี่นะครับนะจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับนี่นะครับ
เอ๊ะข้อมูลคือกันนะ
ไอ้กัปตันเด้อ
อ่ามีทั้งอ่ากาแฟกกอกนะครับดื่ม
เด้อ ไอ้กัปตันมานี่หายไปเลย
ได้นะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับนะนี่
ชัน
ทั้งยำทั้ง
นะครับ
โอ้กัปตันเขา
ทอดทั้งยำ
อ่าครับ
พาครอบครัวไปเที่ยว
โอ้
แล้วก็
เข้าไปก็เอาคลิปไปได้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องคลิปติดตัวไปก็ได้
รับรองอ่านะครับนะไม่มีไขมันทรานด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่ออะไรเอ่ย
เดี๋ยวคลิปยังไม่เสร็จ
ผลิตภัณฑ์บำรุงสมองนะครับ
สรุปแล้วเมื่อคืน ได้กลับไหมครับเรื่องราวสวนยางเลย
นะครับนะครับผม
กลับครับผม
ต้านเชื้อไวรัสต่างๆนะครับ
กลับเหรอ
กลับดิ
ผมเห็นรองเท้าอยู่ผมเห็นรอยรองเท้าอ่ะ
นี่ครับผลิตผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอกนะครับนี่นะครับ
พี่ชัยอย่าหาเรื่อง
ไง
เป็นผลิตภัณฑ์ของ
เอากลับ
เห็น
กระชาย
ผมกลับ
ไป
ขาวนะครับ
แม่มาต่อยไปไหนเนาะ
นี่นะครับก็
เมนูน้ำมี
โอ้ยอะไรนี่โอ้โหหมูยอ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ใครจะสั่งนะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ
อะไรพี่ชัย เออพี่ชัยพี่ชัย
083 นะครับ
ครับ
เอาเป็นนมเย็นได้ไหมคะ
569 7 8 9 9 0 6 4 1
ถ้าถ้าพี่ชัยกลับระยองนะ ผมไปด้วยได้ไหม
ได
5 3 6 6
้
เอา
6 9 นะครับนี่นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ
ผมอยากไปเที่ยวบ้านพี่
โอ้โห
นมเย็น
FC
ผมอายบ้านผมมัน
โซดา
นะครับอ่า
เล็กๆ เท่าลังหนูเนี่ย
อารมณ์เย็นค่ะ
เข้าได้ไหม
คลิปนี้นะครับ
โอ
ก็ขอจ้บไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ยถ้าเล็กปานนั้นเข้าไม่ได้หรอกคนอ่ะโอ้
กด subscribe
เออ
ยพูดได้
กดติดตามด้วยนะ
เออ
เนาะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ยอมมาอยู่ภาคภาคไหน
พูดไปได้
ภาคกลาง
สวัสดีนะครับ
ภาคกลางเหรอ?